น้ำร้อนมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ฝานมะนาวไว้ก็จะ ค่ะเอาน้ำร้อนใส่กับมะนาวทาน ทุกเช้าเลย ฝานมะนาวใช้ทั้งผิวนะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ สัก 20 นาทีให้ผิวมะนาวออกความขมเล็กน้อยค่ะ จะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้นะคะ เป็นการดีท็อกซ์ค่ะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบอาหารทางเดินอาหาร ใครที่ควบคุมน้ำหนัก ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการแน่นเฟ้อได้ด้วยค่ะ ยังไม่เสร็จเลยมีเด็กมาอยู่ด้วยกาแฟ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ กาแฟอยู่นิ่งๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะไม่ถ่ายต่อเนาะ ระหว่างรอ มะนาว 20 นาทีนี่ มี ชา จากประเทศญี่ปุ่น <laughs> มีคนซื้อมาฝาก คนฝากก็บอกอยู่นะคะว่า เป็นชาอะไร แต่ว่าคุณสมบัติ จำไม่ได้ ไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทย <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน เดี๋ยวลองชงดูค่ะ ว่าเป็นชาอะไรนะคะ นี่ลองตัดก่อนนะคะ อุ้ยหอม หอมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็จะเอา กินกับกาแฟด้วย ไม่ใช่กาแฟนี่นะ กาแฟดำโอ้อเมริกาโน่ ทำไว้แช่ตู้เย็นไว้ เห็นไหมเอ่ย อุ้ย สีขาวหอมอ่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะออก สีเหลืองๆ เขียวๆ อุ้ย หอมอ่ะ หอมเหมือน เลมอน เปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วก็ เหมือนมีกลิ่นพีชด้วย นิดๆ ใส่กับกาแฟต้องอร่อยแน่ๆเลย อ้าว <laughs> อเมริกาโน่ หอม ทำแล้วแช่เย็นไว้ นี่จะเทใส่เลยค่ะ ไม่แยกชั้นนะ กลืนเป็นสีเดียวกัน นี่ แต่แบบหอมอ่ะ หอมกาแฟ
Ladies and gentlemen, performance by Most Popular
ยอด
Remix.
ลืมถ่ายรูปตอนเฉพาะชาไว้เนาะ ไรเด็กไม่ยอมลง นี่เดี๋ยวจะถ่าย รูปก่อนเนาะ นี่ ไหนๆก็ไม่แยกชั้นละ คนเลยค่ะทุกคน หอมอ่ะตอนเนี้ย ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมกาแฟแล้วก็มีหอมแบบ เลมอน แล้วก็กลิ่นพีชอ่อนๆ ตามมา แต่รสชาติแบบกลมกล่อมมากๆ หวานอมเปรี้ยวอ่ะ อร่อยอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวไปขอมาอีกดีกว่าชา <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าชาอะไร อร่อยมากเลยค่ะทุกคน